สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ ลานดินนะครับ ที่จะเท ทำเกี่ยวกับฐานของ พญานาคนะฮะ ที่ว่าจะสร้างให้กับ ลุงพลนะฮะสร้างที่นี่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แห่งใหม่แล้วก็เป็นที่ สักการะ ใครหลายคนนะครับ มาขอโชคขอพรได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ผมก็อยู่กับลุงพลนะฮะบ้านกกอกนะฮะ วันนี้มี FC นะครับ จาก สงขลานะฮะก็เป็นวันนี้วันที่16นะเป็นวันรวยวันหวยออกนะฮะก็จะมี FC ซื้อ ส่งเงินนะฮะมาให้แล้ว ก็จะ นำมามอบให้กับหลายๆคนนะฮะตามรายชื่อที่เขาแจ้งมานะฮะนี่นะครับ ก็มีของผม5ใบของลุงพล5ใบนะมีของนูนามีของ จิมมี่นะครับ แล้วก็มีของ หนูนานะฮะ นะครับก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมอบให้กับ ลุงพลก่อนแล้วกันนะครับ
อะไรพี่โอ้เยอะแท้
ถือกล้องให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้มีปัญหา โอเค
อันนี้ผมจะมอบให้กับลุงพลก่อนนะครับ5ใบนะฮะของลุงพล5ใบนะครับ
ลุงพล5 ใบ
นี่ของลุงพลนะ5ใบเลขนี้นะ
อ่า
ฮะ5ใบตามมาครับตามมามอบให้ลุงพล
เอาก็ FC บอกให้ส่งนะ
พลสวัสดีครับ
พี่
FC ส่งมา นี่มาให้ครับจะให้มอบให้กับลุงพล5ใบครับ
5 ใบว้าว
วันนี้ 5ใบเนาะ แล้วก็มีหลายๆคนไปให้ลุงพล5ใบนะครับรับมอบนะครับนี่ครับลุงพลมอบให้กับลุงพลนะครับ
ครับผม
ใกล้ใกล้
5ใบครับ FC จากสงขลานะครับ
จากสงขลา
FC จากสงขลาไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
ใกล้ส่องให้พี่ส่องด้วยว่าลุงได้เลขอะไร
ของลุงได้
5ใบเลขอะไร049
049
049
จับไว้ให้แม่นนะคะ ใครที่ต้องการ
049นะครับจำนวน5ใบครบไหมครับ แล้วก็จะมีของ SunitJo Travel 5ใบนะครับ
อ๋อ
SunitJo Travel 5ใบครับ แล้วก็จะมีของ
มอบรางวัลให้ลุงพล
ของหนูอะไรนะหนู
32391 นะคะ ของพี่โจ
<laughs> เรียบร้อย
มีใครได้บ้าง
ของลุงพลก่อน แล้วก็มีของหนูนามี จิมมี่นะครับ มีหนูนามีจิมมี่ มี
4642049 นะคะ
ป้าถอนยายรองอย่างละ2ใบนะครับ แล้วก็โจ้กกอกครับ
โยกกกอกป้าถอนยายลองซาลีน่าหนูนา
อืมว้าว
ครับ
พี่จิมมี่
ก็ขอบคุณ FC นะครับ
เข้ามาใกล้กล้องเข้ามาใกล้
มอบ
ใช่
หน่อยครับ
ลอตเตอรี่ให้ลุงพลนะครับ
ค่ะ นี่
FC จากสงขลา
อ๋อ FC จากสงขลานะ
ผ่านพี่โจนะครับ
ผ่านช่อง SunitJo Travel
ลอตเตอรี่5ใบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้รวยๆปังๆนะครับ ครับ
กี่ล้าน30 ล้าน ถ้าถูกนะ
30 ล้าน
โอ้ถ้าถูกนะสุดยอดเลย
สาธุ
สาธุสาธุ
30 ล้าน 30 ล้านเนี่ย
30 ล้านนะคะ
ให้ถูกให้ถูกครับ
มาลุ้นกันค่ะขอให้ลุงถูกนะคะ
ขอให้รวยวันนี้ออกนะช่วงบ่ายก็ออกแล้วนะฮะอ่ะต่อไปหนูนาหนูนามา
ของหนูได้อะไรอ่ะ
หนูนาเลขนี้
ขอบคุณครับ
ได้ของพี่หนูนานะคะ
หนูนา
ขอบคุณค่ะ
รับมอบนะหนูนานะครับหนูนา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จิมมี่เรื่องจริงมาจิมมี่
อ่ะพี่จิมมี่ก็ได้นะคะ
อ้าว ป๋าป๋าเอาป๋าก็ได้เลย
พี่โก
ว้าย
ลง
รถเอาย้ำอีกนะ
ตอนนี้
ไปด่วน
จิมมี่เรื่องจริงมาจิมมี่เรื่องจริง FC จากสงขลานะครับมอบให้
นี่เลขไหนโอ้เลขชอบเลยเลข 7
เลขชอบใช่ไหมเอาไปเลย
Thank you
เลขอะไรเอ่ย
สงขลาเนาะ FC สงขลาจากช่องพี่โจ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ก็รอแล้วโจกกอกโจไปไหนโจ
โจ้ไม่รู้ไปไหน
โจกกอกนะฮะ มีโจกกอกก็มีป้าถอนนะครับยายจำลองนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ครับ
น้ำใจในครั้งนี้นะครับที่มอบให้ของผมได้เลข
แล้วพี่โจได้เลย ขอดูหน่อยค่ะ
ขอดูหน่อยนี่5 ใบดู5 ใบ
นี่ของพี่โจ 5 ใบนะคะ13ค่ะ
ครับผม13ขอบคุณ FC นะฮะ
323913
จากสงขลานะครับขอบคุณที่ให้พรแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ
ลอตเตอรี่นะคะแจก
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
ลอตเตอรี่
ครับขอ
สวัสดี
ค่ะ
ให้รวยเช่นกันนะครับ FC สงขลาครับ
ครับครับ ครับ
รถมาด้านหลัง